สื่อธรรมะพ่อครู ตอน หากไม่มีศีลเขาก็ไม่ใช่คน 28 พฤษภาคม 2560
อาตมามาทำงานทางศาสนานี่มาตั้งแต่ตัดสินใจแล้วก็นัดชัดเจนแล้วว่าโอ้ชีวิตนี้มันไม่มีอะไร มันต้องรู้ธรรมะ เกิดเป็นคนต้องมารู้ธรรมะ แล้วธรรมะที่จะรู้นี่มีอะไรเริ่มต้นพื้นฐานก็คือต้องมารู้ศีล พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าศีลเนี่ยเป็นเรื่องต้น เป็นเรื่องที่ต่ำที่สุดของคน ศีลเนี่ยเป็นเรื่องที่ต่ำที่สุดของคน ถ้าเป็นคนแล้วไม่มีศีลที่เป็นของต่ำที่สุดแล้วเนี่ยคนนั้นต่ำกว่าคน
ครับต่ำกว่าคนก็คือไม่ใช่คน
คนนั้นต่ำกว่าคน ฟังดีๆเถอะอาตมาไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าไม่ได้ วิจัยสัจธรรมให้ฟัง นะ คนทุกวันนี้เมินศีล เมินพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลาย เมื่อปุถุชน ก็เมื่อคนทั่วไปเนี่ยปุถุชนเนี่ยไม่ใช่พระอริยะเนี่ย จะกล่าวชมตถาคตจะพึงกล่าวด้วยประการใด จะชมด้วยอะไรก็แล้วแต่เถอะ นะ มันก็เป็นเรื่องที่ ไม่ได้เรื่องทั้งนั้นน่ะ ถ้าจะเริ่มชมพระพุทธเจ้าแล้วจะต้องเริ่มชมว่า พระพุทธเจ้าเป็นคนมีศีล พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้นี่มันหมายความว่าอะไร หมายความว่า เกิดเป็นคนแล้ว ต่ำที่สุดเนี่ย เอาศีลเป็นเครื่องวัด ถ้าคนไม่มีศีล เป็นคนเนี่ยไม่มีศีลเลยวัดแล้วเป็นคนไม่มีศีลเลยคนนั้นยังไม่ใช่คน ซึ่งไม่ได้พูดแรงนะพูดตามสัจธรรมตามความเป็นจริงเลย เพราะฉะนั้นทุกวันนี้คนได้ร่างกายมาแล้วก็เรียกกันว่าคน ร่างกายนะเป็นคน แต่ภูมิธรรม ความรู้ปัญญา ยังไม่เป็นคน
แสดงว่าจิตยังไม่เป็นคน แต่ว่าได้ร่างเป็นคน
ในร่างเป็นคน แต่พฤติกรรมเพราะถ้าคนคนนั้นไม่มีศีลสักข้อ ตั้งแต่ข้อหนึ่งขึ้นไป ไม่มีศีลสักข้อ คนคนนั้นยังไม่ชื่อว่าคน แม่ฟังแล้วมันแรงหรือไม่แรง
ถ้าโดยความรู้สึก
ฟังแล้ว
คนไม่มีศีลเนี่ยจะรู้สึกว่าแรง แต่ถ้าโดยความรู้สึกของคนมีศีลเนี่ยพูดตรง
ตรง
ครับ
อาตมาพูดตรง แต่คนไม่มีศีลอย่างที่ท่านฟ้าไทยว่าคนที่ไม่มีศีลเนี่ยฟังแล้วจะเหมือนกับถูกด่าไม่ใช่เหมือนแล้วถูกด่าจริงๆอ่ะ มันเป็นคำที่ตำหนิอ่ะตำหนิกันโอ้โห อย่างนั้นเชียวเหรอ ใช่อย่างนั้นแหละ คนที่ยังไม่มีศีลเลยสักข้อนี่คือคน ที่ยังไม่ใช่คน ที่พูดนี่อาตมากำลังอธิบายธรรมะอธิบายสัจธรรมอธิบายความเป็นจริง พระน่าสงสารมากเลยคนที่ไม่มีศีลแม้แต่สักข้อนี่ อาตมาพูดแล้วพูดอีกย้ำแล้วย้ำอีกไม่รู้กี่ทีแล้วว่าศีลข้อหนึ่งเนี่ย ไม่ฆ่าสัตว์ ละการฆ่าสัตว์เว้นการฆ่าสัตว์ นะ มันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และเป็นเรื่องที่สุดยอด ในความเป็นคน เพราะคนยังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ย ขออภัยนะ ผู้ที่ฆ่าสัตว์อยู่หรือว่าศาสนาอื่น ต้องขออภัย ผู้ที่ยังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ย ยังไม่ได้เริ่มเป็นคนเลย นะ ยังไม่ได้เริ่มเป็นคนเลย ตราบใดที่คุณยังฆ่าสัตว์อยู่จะฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ สัตว์อะไรก็แล้วแต่ ไม่ได้มีข้อยกเว้นว่าฆ่าสัตว์เล็กเป็นคนได้แต่ฆ่าสัตว์ใหญ่ถึงจะไม่ใช่คนไม่ใช่ ไม่ละเว้นไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขใดๆผู้ยังฆ่าสัตว์อยู่เนี่ย คือผู้ที่ไม่รู้ว่า สัตว์ก็คือชีวิต เราเองที่เป็นคนเนี่ยที่ถือตัวเป็นคนเนี่ย ก็คือชีวิตเท่ากัน สัตว์ตั้งแต่สัตว์เล็กเลยจนกระทั่งถึงสัตว์ใหญ่เนี่ย คือ ชีวิต ถ้ายิ่งเข้าใจในเรื่องของอุตุนิยาม พีชนิยาม จิตนิยาม สูงขึ้นไปอีก ยิ่งจะรู้สึกเลยยิ่งจะเข้าใจลึกชัดเข้าไปอีกเลยว่า พลังงานในระดับ ที่พัฒนาการขึ้นมาถึงขั้น จิตนิยามเรียกว่าสัตว์ พีชนิยามนี่เรียกว่าพืช พีชนิยามเรียกว่าพืช อุตุนิยามก็คือ วัตถุธาตุต่างๆทั่วไป ดินน้ำไฟลม นั่นคือ ธาตุวัตถุอุตุนิยาม ยังไม่มีชีวะ เป็นพลังงานสังเคราะห์กันสังขารกันก็ตาม ติด กระดูดกันไปเป็นแท่งเป็นก้อนเป็นน้ำเป็นไหลเป็น ลมเป็นไฟอะไรไปอยู่ก็ตาม นั่นคือ อุตุนิยาม ยังไม่ชีวะ พอเริ่มต้นเป็นชีวะเป็นพีชะเนี่ย เป็นพวกพีชะเป็นชีวะแล้วเนี่ย ก็เป็น ธาตุที่มันพัฒนาขึ้นมา ไม่ใช่ธรรมดากว่าจะพัฒนาจากธาตุ อุตุนิยาม มาเป็นพีชนิยามมาเป็นธาตุที่มีชีวะในระดับหนึ่งแล้ว กว่าจะพัฒนาขึ้นมาได้ ชีวะนี่มันมีตัวไอมีตัวประธาน มีตัวกูของกูเริ่มมีตัวกูของกูแล้ว มีอัตโนมัติ มีธาตุรู้ขึ้นมา มีธาตุที่ควบคุมคือสัญญาสังขาร มีรูปสัญญาสังขารเนี่ยพีชะเนี่ย ยังไม่มีเวทนายังไม่มีวิญญาณ มีรูปกับสัญญาสังขาร มันมีธาตุของมันเองเป็นไอ แล้วมันก็เลือกเอาธาตุสองธาตุไม่ใช่สองธาตุธาตุที่เหมาะสมกับตัวมันซึ่งเป็นธาตุย่อยออกไปอีก ที่จะเป็น ธาตุอะไรก็แล้วแต่ ทางเคมีเขาแจกแจงกันเยอะแยะ แล้วก็เอาธาตุเหล่านั้นมารวมตัวมันตามที่มันมีไอมีตัวตน มีตัวของมันว่าอันนี้ต้องเอาธาตุนี้มาสังเคราะห์สังขารกันเข้าแล้วเนี่ยมันมีสัญญากำหนดรู้ ถ้าเอาธาตุนี้มันจะเอามาสังเคราะห์มาเป็นกล้วยน้ำว้า สังเคราะห์กันเป็นมะระ สังเคราะห์กันเป็นกล้วยหอมสังเคราะห์กันเป็น สละ สังเคราะห์กันเป็นฟักทอง อะไรก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่พันธุ์ที่จะแจกพันธุ์ไป สังเคราะห์มาเป็นทุเรียน ทุเรียนก็มาอย่างนี้แหละเสร็จแล้วก็จะเป็นลูกน้ำหนามอย่างนี้แหละ แล้วข้างในข้างนอกขรุขระข้างในตะติงนง ทุเรียน ข้างนอกขรุขระนะข้างนอกแหลมคมบาดเจ็บแต่ข้างในตะติงนง
ครับ
ข้างในเขาว่ามันอร่อยหวานอะไรอย่างเงี้ยนี่อย่างนี้แหละ มันก็จะเป็นตัวพลังงานที่มีตัวเอง เรียกว่า ISH มีสามเส้าพลังงานสามเส้าแล้วก็เลือกเอาตามที่มันมีกำหนด รู้ของมันตัวมันเองมันเป็นเองทุเรียนมันก็เป็นมัน มะระมันก็เป็นมันเองกล้วยหอมอันนี้มันก็เป็นของมันเอง มันก็จะเอากำหนดของมันเท่าที่มันรู้ตัวมันก็สร้างตัวมันยึดตัวมัน นี่เป็นพีชะ กว่าจะพัฒนามาเป็นพีชะมาเป็นตัวเองได้นี่นะมันไม่ใช่ธรรมดาเลยในพลังงานที่พัฒนาการจนกระทั่ง ข้ามกรอบของอุตุนิยามมาเป็นพีชนิยามได้ จากพีชนิยาม มันจะพัฒนาพลังงานนี้ไปเป็นชีวะระดับสัตว์ ออกจากกรอบนอกจากนี้แล้วมีเวทนามีวิญญาณ เป็นพลังงานที่มีวิญญาณครอง มีเวทนาครอง มีกรรมครองละตอนนี้ พีชะไม่มีกรรมครอง ไม่มีพยาบาทไม่มีจองเวรใครไม่มี บาป ที่จะต้องมาแก้แค้นที่จะต้องมา ดูดดึงกันไม่มีมีแต่ตัวเอง พลังงานนั้นตัวเองหมดแล้วเสียไปตาย ซากไม่มีเชื้อที่จะเป็นชีวะอีกก็ ไม่มีแล้วมระสปอร์ของมันหรือว่าธาตุของมันหมดเชื้อที่จะ พัฒนาขึ้นมาเป็นชีวะได้มันก็สูญหายไปเป็นดินน้ำไฟลมแต่ถ้ามันยังจับตัวยังมีชีวะมีความสด มีโปรโตพลาสซึมมี ไซโตพลาสซึมอะไรของมันอยู่ในเซลล์ของมัน มันก็มาเป็นของมันอีกได้เหตุปัจจัยมันก็เป็นเชื้อขึ้นมางอกขึ้นมาเป็นตัวเป็นตนเป็นอะไรขึ้นมาอีก อย่างนี้ ทีนี้จากพีชาจะพัฒนามาเป็นจิตนิยามเนี่ยก็อีกนักอีกหนากว่าจะ มีรอบพัฒนาการขึ้นมาเป็นสัตว์ได้ เพราะฉะนั้น กว่ามันจะพัฒนาการขึ้นมามันมีตัวตนของมันอย่าไป ทำลายเขา